กว่าพี่เจ๊ยจะเข้าใจว่ามันเป็นคอมเมนต์ไม้กันหมานะคะ ก็เกือบ 8 ปีเลย เรื่องราวเนี้ยก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2560 ที่หลังจากมีการหึงหวงกันในไลน์นะคะ แล้วก็เจ้าของร้านซักผ้าเนี่ยที่พี่เจ๊ยเคยชอบเขา เขาก็เอาคอมเมนต์ที่พูดว่า เป็นผู้หญิงที่เขาคุยอยู่นะคะ ข้อความนี้ก็บอกว่า อ้าวแฟนเจ๊เหรอขอโทษนะคะ หนูแค่ล้อเล่นขำๆ เขาก็เอาคอมเมนต์เนี้ยไว้นะคะ ไม่ลบ ไว้สักประมาณเกือบ 3 เดือนเลยค่ะ แล้วผลก็คือมันทำให้ผู้หญิงที่ชอบเขานะคะ ต่างพากันเสียใจ แล้วพี่เจ๊ยได้คบกับผู้ชายคนนี้ไหม ก็ไม่ได้คบนะคะ ไม่ได้คบ ไม่ได้ออกเดท ไม่ได้อะไรเลย ก็คือเขาเอาคอมเมนต์เนี้ยไว้เป็นไม้กันหมานั่นเองนะคะ แล้วพอพี่เจ๊ยออกจากงานเมื่อปี 2561 ประมาณเดือนกรกฎาคม พี่เจ๊ยก็ได้ไปที่ร้านเขานะคะ แล้วก็ลองไปถามเขาเลยว่าพี่เจ๊ยเนี่ยยังพอมีหวังที่จะได้คบหาดูใจกับเขาไหม เขาก็บอกว่าไม่ต้องหวังนะคะ แล้วก็เนี่ยเกือบ 8 ปีเลย พี่เจ๊ยก็ นั่งคิดมาคิดไปนะคะว่าทำไมเขาเอาคอมเมนต์นั้นไว้ ทีนี้ก็รู้แล้วล่ะค่ะ เก็ตแล้วว่าเป็นแค่คอมเมนต์ไม้กันหมานั่นเองก็คือทำให้ผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาไม่อยากจะคุยด้วย ไม่อยากจะสุงสิงด้วยเนี่ย ทำให้ผู้หญิงคนอื่นเข้าใจผิดไปว่าพี่เจ๊ยกับเขาเนี่ยคบกันนะคะ แต่จริงๆแล้วพี่เจ๊ยไม่ได้คบกับเขาเลยค่ะ นะคะ ไม่เคยได้ออกเดท ไม่เคยได้คบหาดูใจกับผู้ชายคนนี้เลย นะคะคอมเมนต์ไม้กันหมา มัน ทำร้ายความรู้สึกนะคะ ไม่อยากให้คุณผู้ชมนำเอาไปใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ ความรัก อันผิดหวังของพี่เจ๊ยนะคะ แต่ตอนนี้พี่เจ๊ยก็จะสู้ต่อไป นะคะ พี่เจ๊ยก็ รอ รอแล้วก็รอ เผื่อวันหนึ่งเราจะโชคดีเรื่องความรักบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเรื่องความรักนะคะ